การป้องกันโรคติดต่อและภัยสุขภาพเพื่อการมีสุขภาพดี ตอนการคัดกรองโรคในโรงเรียนสถานพัฒนาเด็กเล็ก เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรคในเด็กเล็ก ซึ่งส่วนใหญ่จะติดต่อผ่านการไอและการจาม กระบวนการคัดกรองก่อนเข้าโรงเรียนจึงมีความสำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง สอบถามประวัติเจ็บป่วยจากผู้ปกครอง เช่น มีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ อาเจียน ท้องเสีย หรือมีผื่น สอง ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสถานศึกษา สังเกตแผลในปาก ตุ่มน้ำ ผื่นตามร่างกาย สาม หากพบความผิดปกติ แจ้งผู้ปกครองรับกลับบ้าน สี่ ระหว่างรอผู้ปกครองรับกลับบ้าน ควรแยกผู้ป่วยในห้องแยกหรือพื้นที่แยกที่จัดเตรียมไว้ ห้า ตรวจสอบประวัติวัคซีนเมื่อเปิดภาคเรียน และแนะนำให้ผู้ปกครองพาเด็กไปรับวัคซีนให้ครบตามเกณฑ์ และ หก กรณีเด็กโดยสารรถรับส่งนักเรียน ควรมีการคัดกรองก่อนขึ้นรถเสมอ หากเด็กมีอาการป่วยต้องแจ้งผู้ปกครองให้พาไปรับการตรวจรักษา และให้หยุดเรียนจนกว่าจะหายป่วยตามคำแนะนำของแพทย์